คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะท่านผู้ฟังคะมาถึงช่วงคนเก่าเล่าอดีตแล้วนะคะช่วงคนเก่าเล่าอดีตวันนี้นะคะวันพุธค่ะอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะก็จะได้เข้าสายมาพูดคุยกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเราและก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจด้วยนะคะซึ่งช่วงนี้อาจารย์ธงชัยอยู่ในสายกับรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะช่วงนี้คนเก่าเล่าอดีตหลายท่านเนี่ยติดกันงอมแงมแล้วนะคะอาจารย์คะพอลงพื้นที่เนี่ยหลายคนบอกว่าชอบมากเลยช่วงคนเก่าเล่าอดีตนะคะแล้วก็มีการบ้านฝากมาด้วยค่ะอาจารย์คะ
ครับเมื่อกี้ฟังแล้วคุณพัชรินทร์เรื่องคนลาวอพยพเข้ามาในพื้นที่เดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลก่อนเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไป นั่งเทียนว่าเองคงจะไม่ได้มันต้องมีหลักฐานอะไรกันพอสมควรเดี๋ยวรับไว้กันละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เห็นว่าเราจะคุยกันในเรื่องของประตูเมืองเก่าของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ครับ เอาเริ่มอย่างนี้กันละกันครับท่านผู้ฟังครับในประวัติศาสตร์เนี่ยเมืองพิษณุโลกเดิมชื่อเมืองสาหลวงสองแคว
ค่ะ
ไอเมืองสาหลวงสองแควนี่บอกว่าอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านฝั่งทางวัดใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเมืองเก่าแก่มาตั้งแต่ครั้งอาณาจักรสุโขทัย ต่อมาหลังจากนั้นกรุงศรีอยุธยาก็มาสร้างเมืองใหม่โดยเจ้าสามพระยามาสร้างเมืองใหม่ทางฝั่งตะวันตกฝั่งตรงกันข้ามกันเนี่ยนะ คือตรงพระราชวังจันทร์นั่นแหละแล้วก็สถาปนาเมืองขึ้นมาใหม่อีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองชัยนาทชื่อว่าอย่างนี้ ทีนี้นะประวัติศาสตร์ไปดูแล้วว่าไอ้ชัยนาทเนี่ยมันคือจังหวัดชัยนาททุกวันนี้หรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่นะ บอกว่าคือพิษณุโลกฝั่งตะวันตก เพราะฉะนั้นในยุคหนึ่งบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีสองเมืองอีกฝั่งตะวันออกนี่สาหลวงสองแควเก่าแก่เลยตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็มีเมืองชัยนาทสร้างขึ้นมาใหม่ ทีนี้ เมื่อ ถึงเวลาที่อาณาจักรสุโขทัยล่มสลายไปแล้ว ในตอนนั้น สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาซึ่งมาประทับอยู่ที่พิษณุโลกที่ว่า 25 ปีเนี่ย พระองค์ก็ได้ทรงรวบรวมทั้งสองเมืองสองฝั่งแม่น้ำเข้าด้วยกัน โดยการสร้างกำแพงเมืองล้อมทั้งสองฝั่งแม่น้ำล้อมทั้งสองฝั่งแม่น้ำรวมเป็นเมืองเดียวกันนะครับและหลังจากนั้นก็ไม่เรียกสองแควไม่เรียกชัยนาทโดยพระองค์ท่านได้พระราชทานนามว่าชื่อเมืองใหม่ก็คือเมืองพระพิษณุโลกอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้กำแพงเมืองเก่าของพิษณุโลกเราเนี่ยทั้งสองฝั่งแม่น้ำ ที่ว่าสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะเป็นขนาดใหญ่มากแล้วก็ประวัติศาสตร์บอกว่ามีถึง14ช่องประตูด้วยกัน ก็ที่อยากจะเล่าว่าในปีพ.ศ. 2444 เมื่อ122 ปีมาแล้วนี่
ค่ะ
ในคราวนั้นรัชกาลที่5เสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือมาที่พิษณุโลกนี้ แล้วก็พระราชภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เสด็จมาเททองหล่อพระพุทธชินราชจำลองเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดเบญจมบพิตรที่กรุงเทพ ในขณะนั้นก็ปรากฏว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมพระยานริศรานุรัตนุวัติวงศ์ เสด็จมาเป็นก็เรียกเป็นส่วนล่วงหน้าเดินทางมาก่อน เพื่อนำช่างมาปั้นหุ่นเพื่อเตรียมเททองหล่อพระชินราชจำลองตามที่ว่านี้นะ
ค่ะ
คราวนี้ในคราวนั้นเนี่ย กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ร่วมกับหลวงเทพบาลเมืองพิษณุโลก ก็ได้จะทำแผนที่พระราชวังจันทร์แผนที่เมืองเก่าพิษณุโลกทั้งสองฝั่งแม่น้ำ นะครับซึ่งก็เป็นหลักฐานสำคัญมาจนทุกวันนี้แหละ ทีนี้กำแพงเมืองแล้วก็ประตูเมืองเก่าของพิษณุโลกนี่ ในสภาพปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่ามันเห็นอยู่บางส่วนนะแต่ว่าก็หายไปบางส่วน บางส่วนก็กลายเป็นถนนบางส่วนก็กลายเป็นอาคารร้านค้าบางส่วนก็หายลงไปในแม่น้ำคุณพัชริตนะครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้จะเริ่มเอาทางฝั่งตะวันออกก่อนก็แล้วกันก็พยายามนึกภาพตามกันแล้วกัน ฝั่งตะวันออกนี่ ที่ยังเหลือให้เห็นเป็น ชัดเจนอยู่หน่อยหนึ่งก็คงบริเวณแถววัดโพธิญาณฝั่งตะวันออกเนี่ยนะวัดโพธิญาณ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกำแพงเมือง ล่องลงไปทางใต้ออกไปลงใต้เลยวัดโพธิญาณมันก็กลายเป็นแม่น้ำลงไปแม่น้ำบางส่วน ตอนนี้ก็ขึ้นบกเป็นกำแพงเมืองไปล่องใต้ไปเรื่อยๆไปตรงวัดน้อยนี่ยังเห็นอยู่นะที่วัดน้อยนะครับ ผ่านโรงเรียนอนุบาล เทศบาลนครพิษณุโลก ไปตามถนนเอกาทศรสหลังวัดใหญ่ แล้วก็ล่องใต้ไปเรื่อยเลยไปจนถึงถนนมหาธรรมราชา
ค่ะ
ถนนมหาธรรมราชาก็ตรงบริเวณที่เนี่ยเช้านี่ก็ค้าขายตลาดสดกันตรงนั้นนะ
ค่ะ
ถนนมหาธรรมราชาก็เลี้ยวขวาไปจนถึงศาลพ่อปู่ดำ ศาลพ่อปู่ดำก็อยู่ตรงสถานีตำรวจ แล้วก็ข้ามฟากข้ามแม่น้ำไปฝั่งตะวันตกไปขึ้นบกตรงโน้นตอนใต้ของวิทยาลัยครูเก่า
อืมค่ะ
ด้านใต้นะพอไปถึงด้านใต้แล้วก็ตรงนั้นก็จะเห็นเป็นคูเมืองแล้วล่ะ จะเลยไปออกไปทางทิศตะวันออกหน่อยนึงทิศตะวันตกเลยนะก็จะไปถึงตรงป้อมเพชร ป้อมเพชรก็ตรงอนุบาล ป้อมเพชรตรงนั้นแหละนะครับคุณพัชริน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นคูเมืองที่เราเห็นกันอยู่ขึ้นไปจนถึงวัดคูหาสวรรค์ ผ่านโรงเรียนจ่านกร้องไปถึงประตูค่ายทหารแล้วก็เข้าไปในค่ายแล้วก็ออกมาทีก็ข้ามฟากมาที่วัดโพธิญาณเป็นวงลักษณะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนประตูเมืองที่เป็นหัวคอยวันนี้ประตูเมืองเก่านี่ บอกว่ามีถึง14ช่องประตู ข่าวสำรวจข่าวนั้นเมื่อปี 2444 นี่หาได้ไม่ครบนะคุณพัชริน
อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าบางประตูนี่ไม่มีชื่อ อาจจะมีแต่ว่าไม่ทราบว่าชื่ออะไรค้นหาไม่เจออะไรประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งตะวันออกนี่เอาฝั่งทางวัดใหญ่หลวงพ่อชินราชก่อนก็แล้วกันฝั่งตะวันออกนี่แน่นอนเลยมีประตูผี ประตูผีนี่ก็อยู่ข้างวัดใหญ่หลวงพ่อชินราชนี่แหละ
ค่ะ
ออกไปทางโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา
อืม
อย่าลืมว่าไอ้ตรงโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาในเดิมมันเป็นป่าช้านะ
ค่ะ
เป็นมีเมรุเผาศพฝังศพอะไรแถวนั้นตอนจะสร้างเป็นโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานี่จำได้เลยมีพิธีล้างป่าช้าด้วยที่นั่นนะครับ
อืมค่ะ
คนสมัยเก่านี่เขา มีคตินิยมว่าถ้าคนตายในเขตประตูเมืองเขาจะไม่เผาในเมืองเขาจะเอาไปนอกกำแพงเมืองไปเผานอกกำแพงเมืองลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วใกล้ๆกันตรงนั้นก็จะมีประตูมอญไอ้ที่เราเรียกประตูมอญประตูมอญเนี่ยตรงนั้นแหละประตูมอญ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เลยประตูมอญขึ้นมาทางเหนือ ประตูมอญขึ้นมาทางเหนือก็จะมีประตูจีน ประตูจีนนี่พิกัดก็อยู่ตรงเลยวัดน้อยขึ้นมาหน่อยหนึ่งตรงนั้นนะแถวๆนั่นแหละเลยวัดน้อยขึ้นมาหน่อยหนึ่งเรียกว่าประตูจีน ส่วนประตูสำคัญมากๆเลยที่เราจะรู้จักกันเยอะคนพิษณุโลกนี่ส่วนใหญ่รู้จักนั่นก็คือประตูทวาย
อืมค่ะ
ประตูทวายนี่เป็น อยู่บริเวณตรงศาลพ่อปู่ดำนะครับข้างสถานีตำรวจ
ค่ะ
ที่พิษณุโลกเราที่แหละ ในสมัยปี 2444 ภาพถ่ายประตูทวายด้วยโอ้เป็นประตูใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ที่ทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันตกนี่ ตอนใต้ของวิทยาลัยครูเก่าตรงนั้นเขาเรียกว่าตะแลงแกง ตะแลงแกงก็เป็นเรือนจำเป็นที่ประหารนักโทษ ตรงนั้นก็มีประตูเมืองเหมือนกันแต่ไม่ทราบชื่อ นะคงจะเป็นที่ว่าประหารนักโทษเสร็จแล้วคงจะเอาศพออกตรงนั้นแหละประมาณนั้นประตูเมืองก็ไม่มีชื่อนะ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
เลยตามคูเมืองขึ้นมาในตรงนั้นเราจะเห็นมี ตรงป้อมเพชรนะป้อมเพชรตอนนี้ก็ไม่มีป้อมแล้วเสียดายจัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ตามคูเมืองขึ้นไปทางเหนือ ตรงนั้นเราจะเห็นสะพานข้ามคูเมือง